ตัวข้างล่างตัวข้างล่าง นี่ไงนี่ไงลงหวบครับลงหวบครับเสร็จว่าเฮ้ยติดไอโล่ตัวนี้โอเคจัดไป Raptor ครับ เน่เน่เน่ ดูดู โอ้โหมันกัดก่อนดุจุ๊บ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 เลยว่ะ สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดู Ravager Damper Deceiver กันเฮ้ยเอ๊ะเฮ้ยปืนโคตรเท่แต่ว่าทำไมไม่เห็นมีใครใช้ ก็เพราะว่ามันโดน nerf ไปยังไงเล่า <laughs> สำหรับ Damper แล้วก็ Deceiver เนี่ยครับผมตอนแรกมันยิงที่หกร้อยเมตรแต่ว่าเฮ้ยไปไปมามาโดน nerf เหลือห้าร้อยเมตรเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ reload ห้าวินาทีครับผมสำหรับ Damper เนี่ยมันจะเป็นปืนสายสนิมครับคนที่โดนเข้าไปก็จะไม่สามารถฮิวเลือดได้นี่เอฟเฟกต์ทำงานสิบห้าวินาทีแล้วก็ซ้อนกันได้สามสิบชั้นสำหรับ Deceiver ครับผม damage โคตรน้อย เก้าสิบแปดอะยิงที่ระยะห้าร้อยเมตร reload ห้าวินาทีแต่ว่าค่ากัดกร่อนของมันเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดต่อวินาทีครับผมแต่ว่าเวลาเอฟเฟกต์ค่ากัดกร่อนเนี่ยจะอยู่แค่ห้าวินาทีเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ปืนอันนี้ล้วนๆนะ ตระกูลเนี้ยล้วนๆเลยนะมันจะยิงโล่แทบไม่เข้าเลยคือ damage ของมันอ่ะเก้าสิบแปดเองคือมันจะหวังแค่ค่ากัดกร่อนครับผมก็เลยต้องใช้คู่กับปืนอื่นๆด้วยอ่ะสนิมเนี่ยมันออกมาคู่กันตอนแรกใช้คู่กับเดกอนใช่ไหมแต่ว่ามันปืนขนาดเล็กนะปืนที่ออกมาใหม่ๆไอเซตเนี้ยมันจะมีเล็กกับกลางซึ่งเราต้องใช้คู่กันปกติอ่ะถ้าเกิดเราใช้สนิมอย่างเดียวยิงโล่ไม่เข้านะจ๊ะ damage ทำลายโล่ไม่ได้ก็เลยใช้คู่กับปืนสนิมแล้วก็ปืนกรดคู่กันเลยครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็จะลองใช้กับเจ้า Ravager หวังว่าจะรอดนะ ซึ่งปืนเก่ามากโดน nerf ระยะลงมาด้วยไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าเจ้า Ravager ที่ใช้ Damper Deceiver เนี่ยตอนนี้มันยังจะเล่นได้อยู่หรือเปล่าไอ้ปืนเนี้ยไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย Ravager จ้า คือกว่าเราจะลงด้านนี่โคตรนานอะ แล้วตอนนี้อาวุธเนี้ยมันห้าร้อยเมตรนะเว้ย <laughs> อย่าลืม ซึ่งตอนแรกมันหกร้อยเมตรแล้วโดน nerf ลงมา คือ nerf ระยะมันแปลกมากเลย หวังว่าจะ โอเค มาดูครับผมว่าปืนสนิมปืนกัดกร่อน ของเราเนี่ย มันยังจะแรงว่ะ เฮ้ย โอเคครับผมไปแล้วเพ่นแล้วเพ่นแล้ว <laughs> เพ่นโลดโอ้ย ไอ้ Raptor เหรอ Raptor ว่ะมา ลองดูครับ เฮ้ยเข้าเนื้อดี ยานแม่ลงไปครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหสองหนึ่งครับหายตัวก่อนมาดิก็มาดีครับก็มาดีครับ โอ้โห Raptor อีกตัวหนึ่ง เอามา นี่ไงนี่ไง ดีป่ะดีป่ะ โอ้โหกัดก่อนไหมครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดูดโดนดูด ไปไหนไปไหนไปไหน จัดมา เนี่ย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  โอ้โหเฮ้ย เอาเป็นเล่นนะเอาเป็นเล่นนะนั่นไงนั่นไง โอ้ย โอ้ยปืนปืนปืนมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้ยาน <laughs> Beholder เออ Beholder ระเบิดอีกกระโถย โอเคครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยมันก็ใช้ได้ว่ะนะ เราจะต้องหาตัวแรงๆเนี่ย จัดไปครับดักครับ เรียบร้อยไป อืมมาขวางทำไมวะ โอ้ย เกะกะจริงๆเลย หายตัวจ้า เฮ้ยฝั่งนี้เพื่อนเราเพื่อนเราจะโดนแล้ว โอ้โหลงหัวป่ะ อ่ะตามมาอีกไอ้นี่ตามมาอีก เกะกะ เฮ้ยเฮ้ยเฉินโล โอเคจัดไปแรปเตอร์ครับ เน่เน่เน่ ดู ดู โอ้โหมันกัดก่อนดูจุ๊บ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 เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายตัวครับผม <laughs> มากิฟฟินครับ ยานแม่หืม หลบหลบก่อนหลบก่อน ว้าวว้าวว้าว นั่นไงนั่นไงหายตัวเออจังหวะมันก็สัมพันธ์ดีนะกันกับไอ้เจ้าอาวุธอันนี้กับ skill ของ Ravager นะ โอเคลองดูครับ เฮ้ยแล้วอะไรกันวะเนี่ย <laughs> มันมันมัน มันโดดบุ้งบังบุ้งบังบุ้งบังกันหมดเลย จัดมาดูดูครับโอ้โหต้องหายเฮ้ยไอ้ดักอย่าอย่าดันกูดิ โอ้โห อะไรเองวะเนี่ย โอ้โหตาย เออ <laughs> คอนดอร์คอนดอร์ เสาเสาหายหมดแล้วเนี่ยจัดไป เรียบร้อยป่ะอุ้ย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 เมาเลอร์ครับ โอ้ยอะไรยิงวะเนี่ยอะไรยิงวะเนี่ยโอ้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 ย เร็ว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 หายตัวเร็ว หูยแตกกระจายเลยเว้ย ว้าวว้าวจัดมาเชลโลครับ โอ้ยเรียบร้อยไปโอ้โหรอดรอดดีนะเพื่อนเรายิงอยู่พอดีอะ มา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหายตัวครับ จัดไปดิเมาเลอร์หิวเลือดไม่ได้ดีเราอ่ะนี่ โอ้ คือตอนนี้เราต้องนิยมแบบเป็นปืนที่มันสามารถกัดกร่อนได้มีค่ากรดอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะ work ดักครับ เศษดิจ้าอุ้ยกิ้วริ้วริ้วริ้ว <laughs> ไอ้เมาเลอร์ตัวนี้อยู่อีกวะ ฮะฮะ โดนไปดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลูชาดอครับ อืมอืมอืมเฮ้ยดิวเลอร์มามาลูชาดอจ้ะ ปืนเราเหลือสามอ่ะ เหลือสี่สิ ปืนสนิมแตกไปอันหนึ่งสองหนึ่งครับจัดไป กัดก่อนกัดก่อนกัดเฮ้ยเราจะจะตาตาตายแล้วไปแล้วเพนแล้ว โอ้โหเสาหายลืมลืมดูเสาโอ sorry นะเพื่อน เลือดเหลือเก้าหมื่นว่ะ <laughs> โดนแบบยันแม่ก็น่าจะล่วงแล้วล่ะ เสาใกล้ๆก่อนแล้วกัน โอเค มีกลิ้งมีกลิ้งครับ เราเอาเสาก่อน เออเสาจะเกลี้ยงหมดแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนเราก็หายไปคนหนึ่งแล้ว โอ้โห โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเสานู้นต่อครับ จัดมา ไปไปไป มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมอุ้ย เคเค อุ้ย อุ้ย โอ้ยอุ้ยคอนดอมาแล้วคอนดอ <laughs> เสร็จดีครับเสร็จดีครับจัดมา เน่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 ของเราหรือเปล่าของเราหรือเปล่า ถ้าของเราด้วยเราก็จะได้ assist ไว้เพราะว่าค่ากัดก่อนมันได้เยอะไง ไปไปลองดูลองดู โอเคเล่นหมีไปครับเราก็ยิงข้างหลังดิ นี่เฮ้ยหมีแตกหมีแตก โอ้ยันแม่ลงไปครับเลือดเหลือหมื่นสี่ เสร็จกันเสร็จกันว้าว อือหือจัดมา นี่ไงนี่ไงโดนแล้วโดนแล้วเสร็จเลย เราว่าจอเราเวนเจอร์ครับไปกันเลยเข้าเสากลางดีกว่าฮัลโหลเพื่อนอ่าดีมากเพื่อนช่วยเข้าเสากลางกับเราหน่อยเถอะ <laughs> โอ้ย มาดิวะมาดิวะเฮ้ยเมนเดอร์ครับ ล็อกไว้เลยนี่หมอหมอ เฮ้ยทีม deathmatch นี่ว่า <laughs> โอ้โหเขินเลยไอ้บ้า โอ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเร็ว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 หายตัวก่อนครับ เรานึกว่า <laughs> หมดเสาโอ้โคตรโคตรเด๋อ โอเคโอเคโอเค งั้นเราออกแล้วขอโทษขอโทษไหมทีม <laughs> คือเฮ้ยโจ๊กหลุดเหรอคือเรานึกว่าเป็นเกมเสาเว้ยคือแบบเราเปิดมาไม่รู้เราเราเข้าเสากลางก่อนอะ ไม่รู้จะหมดอะไรอะ เหวอเลยไอ้บ้าเอ้ย ไหนโผล่มาเด้อเฮ้ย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 ไอ้โจ๊กเหรอโจ๊ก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 ล็อกไหมครับ โอ้ย หายตัวก่อนลูกหายตัวก่อนลูกเออ โอเคครับผมหายตัวแวบนะเราเก็บ skill แล้วเฮ้ยไม่มีตาทิพย์แน่ๆเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้โจ๊กมาแล้วโจ๊กมาแล้วไอ้นู่นนู่นนู่นไอ้ตัวไกลๆนู่นเห็นเปล่านู่นไงนู่นแปดร้อยเมตร อืม เฮ้ย เร็วดิเร็วดิไอ้โจ๊กโจ๊กไอ้โจ๊กมันยิงเราโดนด้วย เอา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 สักทีไหมสักทีไหมเอออะ เอาเอาจะเดินตามทำไมเนี่ย คืออะไรวะเออ เดินตามอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวก่อนนะเราต้อง เฮ้ยมีตาทิพย์นี่ว่าล็อกไปครับ ซืบเศษไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กอือหือเกือบ นี่ไงอุ้ย raptor raptor อุ้ยยาอุ้ยยา โอ้โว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 ้แทบหมดเลือดแทบหมดไอ้นี่ก็แปดร้อยไกลเกินว่ะ โอเค ไอ้โจ๊กไปแล้วมั้งโจ๊กไปแล้วมั้งเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ จัดไปครับนี่ไงเรามีปืนสนิมด้วย ดันแม่ลงมา นี่ไงนี่ไงโดดไปดิโดดไปดิอ้าว <laughs> มันโดดมันโดดโดดก็ไม่รอดเพื่อนเรามีแหม โอ้ยเหนื่อย ตัวนี้ครับตัวนี้ครับไอ้โจ๊กเหรอโจ๊กเหรอ เฮ้ยจัดไป โอ้โห สนิมสนิมสนิมอุ้ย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  ปืนใหม่ก็สนิมไง แต่เราเป็นปืนโจ๊ก เฮ้ยไอ้โจ๊กหายตัวอีกอ่ะปัดปัดใกล้ไปเฮ้ยโจ๊กโดด <laughs> แอบก่อนครับแอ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 บโอ้โหเลือดทั้งหมดเฮ้ยจะกระดกปืนทำไมวะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย เน่เฟเลียเฟเลียเฟเลียเฮ้ย ไม่ล็อกด้วยไม่ล็อกด้วย เฮ้ย เพื่อนเราเองอือหือ <laughs> แล้วยืนนิ่งๆตกใจหมด โอเคครับไป เขามีต้านทานเหรอ เขามีภูมิคุ้มกันล็อกขาเหรอ ใช่ไหม เอ้ยไม่มีนะ มีแต่เพิ่ม speed เหรอ เมนเดอร์ครับ หายตัวอีกโอ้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  ตาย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 แล้วเนี่ยเจ็ดต่อสองอ่ะคือแบบทำคะแนนกันมุ้งมิ้งมาก โอ้โห มีตาทิพย์มีตาทิพย์ตาทิพย์หมอมันจะเอาปืนพลังงานมันจะเอาปืนรู้รู้เรารู้อยู่รู้รู้กันอยู่ ว่าคืออะไร นี่ไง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  โอเคแอบครับ โอ้โห หายตัวก่อนครับ ว้าวว้าวว้าว อ่ะหายตัวอีก <laughs> มันรู้อ่ะ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราต้องเคลียร์แล้วล่ะ โอเคครับผมเราหายตัวแล้ว เราเพนก่อนนะเพื่อน โอเคมีศัตรูอยู่ไหนบ้างเฮ้ยข้างหลังบ้าน ไปได้ไงวะ มันเข้ามายัง เฮ้ยโคตรเร็วเลยตัวอะไรวะ ไอ้ฝั่งนี้ก็ระแวงโอ้โห มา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  มานี่จุงเบรบ อุ้ย ไททัน <laughs> เราต้องเพนละไททัน โอ้ยโอ้ย สองหนึ่งครับไป โอ้โหอย่างเตอะหายตัวครับมาแล้ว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 ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรเร็ว ตัวอะไรเร็ว นี่ไง โอ้โหเฟสชิปอีก แอนเนอร์แอนเนอร์ นี่ดูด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 ไปดูดไปดูดไปดูดไป เสร็จป่ะเสร็จป่ะเรียบร้อยหูตัวแรกของเรา วู้ เดี๋ยวก่อนนะเราเก็บยานแม่ไว้ก่อนนะ โอเคสองหนึ่งครับหายตัวก่อน ว้าว เนี่ยแล้วคือเราก็แบบมันต้องติดอะเข้าเสากลางอะ ล็อกไว้ครับ นี่ไงมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวลงมาอย่างเงี้ยอ่าเห็นป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะดูยิงแค่แค่นี้ได้แบบยันแม่แล้วอะ อย่างดี ในตัวนี้ครับเฮ้ยตัวข้างล่างตัวข้างล่าง นี่ไงนี่ไงลงหวบครับลงหวบครับเสร็จว่าเฮ้ยติดไอ้โล่ตัวนี้ เฮ้ยโอ้ โว้โว้โว้ โอ้โหแต่ละคนแต่ละมือแต่ละเดย์ล็อกไว้ครับ เน่เน่เน่ มันหิวเลือดสู้เหรอนี่ไงเรียบร้อยยันแม่ยันแม่ลงมา หายตัวก่อนครับ เฮ้ยสี่เสาว่ะ จัดมาดิเรียบร้อย assist ครับว้าวว้าว ยังอีกยังอีกนานหายตัวหายตัวหายตัวก่อน ไม่ไหวจริงๆ phase shift ครับอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแลก นานเสร็จเลย กลับมาลงจอดแล้วครับผม เอ่อ ผลประกอบการนี่โคตรแย่ <laughs> ซึ่งไอ้ปืนเนี่ยเว้ยมันมันตอนแรกอ่ะมันโหดมากๆโดยเฉพาะไอ้ปืนสนิมนะผมมันโคตรแรงยิงสนิมใบฮิวเลื่อนไม่ได้โอ้โห สุดยอดแล้วเจ้าปืนกรดเนี่ยตอนแรก damage มันไม่ได้น้อยนิดขนาดนี้นะ <laughs> คือมันโดน nerf damage ลงไปด้วยเฮ้ยมันไม่ได้ดิแล้วค่าการก่อมันแค่ห้าวินาทีเองตอนแรกอะมาสิบห้าวินาทีเท่ากันกับเจ้า Damper เลยครับ โอ้ยแต่ส่วนตัวผมว่านะตอนนี้มันก็ได้ปืนนี้มาจากไอ้ตลาดมืดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนได้มาผมว่าวางมันไว้เฉยๆ เอาไว้ประดับโรงจอดพอซึ่งตอนนี้มันยิงไม่เข้าจริงๆนะขนาดใช้หลัก Ravager นะที่เวลาหายตัวแล้วจะสามารถเพิ่ม damage ซ้อน damage ไปได้ยังยิงไม่ค่อยเข้าเลย โอ้โหเจ็บปวดมากๆเลยครับผมเพื่อนแต่ก็ แต่ก่อนมันโหดไงแต่ตอนนี้ก็นะรู้งี้ <laughs> โอ้ยซึ่งแต่ก่อนมันก็จะเอามาเทียบกับปัจจุบันไม่ได้ใช่ไหมแต่ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นปืนที่เล่นแบบสนุกนะแต่ว่ามันโดน nerf หนักไปนิดนึงครับเพื่อนๆสวยด้วยดูดิโคตรเท่เป็นปืนที่รายละเอียดเยอะมาก แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ <laughs> แล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้ปืนตระกูลนี้หรือเปล่า Damper Deceiver นะมีทั้งขนาดกลางก็ขนาดเล็กก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Ravager ขอตัวไปทำแผลก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บอล